ตอนนี้เอาทรายมาไว้ตรงนี้แล้วเจ้า เอาทรายมาเกยประตูละ อันนี้คือหลังบ้านนะคะนี่ หลังบ้านคือแบบมาแล้วค่ะ ตอนนี้นะ ตอนนี้นะ เป็นทะเล โอ้โห ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยอย่าเดินไปเด็ดขาดนะ ตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นคือสระลึกมากนะคะ ลึกมาก ดูเสาหลัก โอ้โห เนี่ยจะท่วมเสาหลักอยู่แล้ว ต้นกล้วยอ่ะ นี่คือแบบ เนี่ยค่ะ ทะเล อันนี้คือหน้าบ้านค่ะ หน้าบ้านเจ้า อุ้ย เลอะ โอ้โห ดู ทะเลเลยค่ะนี่ ทะเลเลยค่ะ ประวัติศาสตร์บ่เคยท่วมจะอี้สักเตื้อ โอเคค่ะ ขอบคุณกำลังใจทุกคนนะคะ ที่ส่งกำลังใจหื้อนะเจ้า ค่อยๆ ขึ้นมาแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ฝนแบบว่าโปรยปราย ฝนโปรยปรายมาแล้วค่ะ ตอนนี้ ฝนนะคือบ่หยุดนะคะ คนเซาะป๋าก็เซาะป๋า แต่พอตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นคือน้ำค่ะ แล้วน้ำก็ไหลมาทางถนนเจ้า เสมอถนนละตอนเนี้ย มันก็เอ่อลงมาตรงนี้นะคะ คือรอบหัวนอนเรานี่ก็คือแม่น้ำหมดเลย น้ำหมดเลยเจ้า โอ้ย ฝนบ่มีท่าทีว่าจะหยุดตก พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะคะ คาดว่านะคะ โอ้ นี่ค่ะ เราประสบภัยละปีนี้นะ โทษ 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 บันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ค่ะ ถ้าท่วมมาแต๊ๆ คงต้องหาที่อยู่แล้วค่ะ ขึ้นไปอยู่บ้านดอยแล้วค่ะ นี่มันใกล้น้ำ ตัวตรงนี้มันเป็นแม่น้ำนะคะ เมื่อเช้าก็คืออยู่ตรงนู้นอยู่อะ อันนั้นน่ะคือทุ่งนาอยู่ตรงนู้น บ่คิดว่าจะขึ้นมา ด้วยความที่ฝนเขาบ่หยุดเนาะค่ะ ตอนนี้ก็มานี่แล้วค่ะ นี่แล้วค่ะ โอ้ ไส้ดงไส้เดือน โอ้ ขอบคุณกำลังใจทุกคนนะคะ ผ้าห่มกับปันไว้ข้างบนนั่นก่อน โอเคค่ะ รถก็ไปจอดตรงข้างหน้านู่นนะคะ อพยพรถก่อนค่อยอพยพคน เดี๋ยวรอดูนะคะว่าฝนจะหยุดก่อ อึ๊บ อ้าย โอ้โห เนี่ยค่ะ อันนี้คือบนหัวนอน เขาจะหันหัวนอนมาทางนี้นะคะ น้ำเริ่มซึม น้ำเริ่มซึม โอ้โห โอ้ ล้มแต๊ ล้มว่ะ ล้มประตู โอ้โห